ผ่อนคลายครับนะฮะต่อเลยครับน้องเมย์ครับ ตัวนี้ไม่เจ็บนะฮะใช้คำว่าไม่เจ็บเลยนะครับนะฮะไม่เจ็บสักนิดเลยแหละนะฮะ นะแต่น้องเมย์เขาเสียวเฉยๆหรอกครับนะเพราะมัน ตื่นเต้นรูใหม่กับเขานะฮะโอเคไหมโอเคนะครับนะฮะเห็นไหมเนี่ย เห็นนะนะครับ ครับนะตอบไปเลยเดี๋ยวสะดือเลยฮะน้องเมย์สาวมาเลเซียฮะลูกครึ่งไทยมาเลเซียนะฮะพูดไทยชัดเจนมาเลเซียก็ได้ครับนะฮะครับนะเสียวอีกละเสียวธรรมดาทุกที่เสียวหมดแหละครับนะฮะ
ก็อีด้อมมาเป็นโลกลางแล้วเนี่ยก็พอเนี่ย
ฮะผ่อนคลายนะเคยเจาะไหมสะดือ ไม่เคยใช่ไหมฮะอ้าวผ่อนคลายครับ อย่าเกร็งนะฮะนะครับนะนิดเดียวนะครับนะฮะ
กัดลิ้นตัวเองเดี๋ยวขาด
อย่าทำอย่างนั้นเพราะมันไม่เจ็บครับนะฮะนี่เสร็จแล้วครับนะฮะ อืม เจ็บไหม ไม่เจ็บอีกแล้วนะฮะ เธอบอกไม่เจ็บไม่รู้สึกอะไรเลยฮะนะครับนะฮะอย่างนี้สงสัยกลับประเทศมาเลเซียแล้วก็คิดถึงพี่แจ็คอยู่ดีครับเพราะว่าพี่แจ็คแทงแทงนิ่มฮะแทงนิ่มนะต้องกลับมาให้พี่แจ็คแทงอีกนะฮะคราวนี้พี่แจ็คแทงดีแทงสวยฮะอยู่ตรงกลางแล้วนะครับนะฮะเราต้องดูแลให้ได้นะอย่าให้ขาดอย่าให้หลุดนะฮะหลุดก็ต้องรีบใส่คืนนะฮะโอเคครับเรียบร้อยครับนะฮะเอานะฮะยิ้มหวานๆไม่เจ็บสักที่เลยนะบ๊ายบายอืมครับโอเคครับบ๊ายบาย คนต่อไปฮะสี่สี่ครับนะฮะ